นี่คือหูฟังไร้สาย Basspro Power สีใหม่ เลิกใช้หูฟังแพงๆ ในปี 2023 นี้ ผมขอแนะนำหูฟังรุ่นใหม่ยี่ห้อ Basspro Power หูฟังที่ให้ความคุ้มค่ามากกว่าเดิม ด้วยเบสที่หนักขึ้น ตัดเสียงได้ดีขึ้น เคสแข็งแรงกว่าเดิม หมดปัญหาจะฟังเพลงทีก็เจอข้างบ้านเสียงดัง จะใช้แบบสายก็พันกันเกะกะ เมื่อเทียบกับหูฟังราคา 5,000 บาทแล้ว Basspro Power แข็งแรงทนทาน ตัวหูฟังและเคสสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ระดับ IPX7 Basspro Power มาพร้อมกับระบบตัดเสียง Active Noise Cancelling ตัดทุกเสียงรบกวน Basspro Power ได้ออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบลุย ทนโคลน ทนฝนได้ สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน 2 วัน รับประกันสินค้า 1 ปี ปลอดภัย สบายใจหายห่วงครับ หูฟังยี่ห้อ Basspro Power มีให้เลือก 3 สี เพิ่มฟีเจอร์ใหม่และพัฒนาส่วนต่างๆ ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนที่ชอบลุย เคส Basspro Power สามารถกันน้ำกันกระแทกได้ Basspro Power มาพร้อมกับระบบ Fast Charge ชาร์จจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 30 นาที รองรับกับ USB รุ่นใหม่ มาพร้อมกับระบบ Noise Cancelling ตัดเสียงรอบข้างได้ 100%และโหมด Ambient ฟังเพลงพร้อมกับได้ยินเสียงรอบข้างได้ ตัวหูฟัง Basspro Power มีระบบ Gesture Control สามารถกดเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดที่มือถือ ทั้งหูฟังและเคสกันน้ำได้ระดับ IPX7 กันเหงื่อ ใส่อาบน้ำได้ ว่ายน้ำได้ สบายหายห่วงเลยครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหูฟังยี่ห้อ Basspro Power ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง 699 บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน 2 วันจัดส่งฟรีเก็บปลายทางทั่วประเทศ7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ